อ่ะโอเคนะครับผมก็สวัสดีครับผมวันนี้กับผม Plern Zone นะครับวันนี้กันในเกม Ragnarok Origin นั่นเองนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะผมจะมาพูดถึงค่าเงินในเกมนะครับว่ามีอะไรบ้างแล้วก็ในแต่ละค่าเงินเนี่ยมันควรจะไปซื้ออะไรดีนะให้คุ้มค่าที่สุดนะสำหรับผู้เล่นหน้าใหม่ที่เข้ามาเล่นครั้งแรกนะครับก็อย่ามาดูกันในคลิปนี้เลยนะครับก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกดไลค์ตามช่องเพื่อเป็นแรงใจในการทำคลิปต่อไปของช่องด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ใครที่ตามเกมนี้รับชมคลิปอื่นเกมนี้ผ่าน playlist Ragnarok Origin ได้นะครับใน playlist ใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องนั่นเองนะครับผมอ่ะโอเคจัดไปนะครับ ก็สำหรับค่าเงินของเราเนี่ยนะฮะก็ นี่ครับมีอยู่ด้วยกัน อ่าสี่ค่าเงินนะก็เริ่มกันที่ อันนี้ก่อนเลยนะครับมันจะเป็นเหมือนเบอร์รี่นะ นี่ครับมันจะเป็นเบอร์รี่นะเป็นเบอร์รี่แมวนะครับผมเรียกเขาเรียกเหรียญแมวแล้วกันนะครับผมก็เอาไปซื้อของพรีเมียมต่างๆนะ ก็ซื้อได้หลายอย่างที่อ่า item อื่นที่เป็นเพชรฟ้า Zeny หรือ Eden Coin ที่ซื้อไม่ได้นะครับมันจะเป็นอ่าเหรียญแมว Limited Edition นะครับไปซื้อของที่ดีกว่านะครับผม ก็ส่วนใหญ่นะครับหาได้จากการเติมนะครับผมการเติมนะครับ ก็สายฟรีเนี่ยนะครับ ถามว่ามีได้ไหมมีได้นะครับถ้าเกิดว่าเราอยู่ในกิลด์ที่ ดีๆหน่อยนะครับที่เขาจะมีการแจกของอะไรเงี้ยถัดไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของเพชรฟ้านะเป็น diamond นะครับ ก็ในส่วนของเพชรฟ้าเนี่ยนะครับก็หาได้จากในเกมไปแล้วนะครับ ก็หลักๆนะก็ได้จากการทำอ่า activity นะครับ มันอยู่ในอีเวนต์นะเนี่ยเราทำ activity ได้หนึ่งร้อยเนี่ยมันจะได้หนึ่งร้อยเพชรเนาะในแต่ละวันอยู่แล้วนะครับหรือเราไปล่าบอสนะล่าบอสก็ได้นะมันก็จะสุ่มมาให้นะครับเช็คชื่อกิลนะครับก็จะมีโอกาสได้รับนะเออ ก็หลักๆเนี่ยเอาไว้ซื้อของนะครับมันจะอยู่ในร้าน อ่า Diamond Shop นี่แหละนะครับ Diamond Shop นะเนี่ยพวกร้าน Diamond Shop ต่างๆนะก็มีหลายๆอย่างเดี๋ยวผมมาบอกทีนึงว่าซื้ออะไรคุ้มกว่านะ อ่ะอันนี้คือค่าเงินที่สองนะครับ ต่อมานะครับค่าเงินที่สามเนี่ยก็คือเงิน Zeny นะครับเป็นตัว Z นะ ก็เงิน Zeny เนี่ย อ่าหลักๆก็ หาได้จากกิจวัตรนะครับกิจกรรมประจำวันนะครับยกตัวอย่างเช่นแล้วกันพวก Daily Quest เนี่ยนะครับก็จะเป็นพวก อ่า Demon Treasure นะครับ Deviluchi เนี่ยมันก็จะ drop พวกเพชรอะไรพวกนี้นะเออนะครับผมก็สามารถทำได้หรือนะครับหลักๆเลยนะครับเขาจะ มา หา Zeny กันตรงเนี่ยนะครับขายของต่างๆนะครับผม เนี่ยหาสายของต่างๆนะ Zeny นะ นะครับผม ก็กดแล้วก็ขายได้เลยนะไม่ต้องรอนะครับผมตรงนี้นะ แล้วก็ในส่วนของเงิน Zeny เนี่ยนะครับมันไม่สามารถที่จะฟาร์มได้นะครับฟาร์มได้จาก monster นะมันต้องทำกิจกรรมแล้วก็ขายของต่างๆนะเราถึงจะได้ Zeny มานะครับผม สุดท้ายครับค่าเงิน Eden Coin นะครับ ค่าเงิน Eden Coin เนี่ยนะครับ เป็นค่าเงินที่หาได้ง่ายที่สุดในเกมแล้วนะครับ ก็หลักๆเนี่ยก็ได้จากการฟาร์มนะครับฟาร์มมอนเลยนะฮะ แล้วก็นำวัตถุดิบเนี่ยนะมาขายนะครับนะครับ ไล่ขายไปนะครับผม ก็ปกติแล้วนะครับไอตัว Eden Coin เนี่ยนะครับ มันจะเอาไว้ซื้อพวกกล่องโปรโมชั่นนะครับต่างๆนะ อ่ะโอเค เรามาพูดถึงนะครับอ่า ไอเทมที่ควรจะซื้อกันดีกว่านะ ก็เดี๋ยวมาเริ่มกันที่อ่าเหรียญแมวก่อนแล้วกันนะ ที่เป็นอ่าเบอร์รี่นะครับผม หลักๆเนี่ยนะครับที่คุ้มๆเลยนะ คุ้มๆเลยก็คือสัตว์เลี้ยงนะ สัตว์เลี้ยงเลยนะครับ เนี่ยเอาไว้สุ่มสัตว์เลี้ยงนะครับผม พวกสุ่มกาชาสัตว์เลี้ยงนะครับผม ก็จะคุ้มมากๆนะ เนี่ยจะคุ้มมากๆเลยนะครับ เนี่ยคุ้มมากๆนะครับ ถ้าเกิดว่าอ่า ส่วนใหญ่นะครับ คนที่เขาจะมาลงเนี่ยนะครับ เขาจะมาลงที่สัตว์เลี้ยงกันเยอะนะครับผม กรณีไม่มีตั๋วสุ่มนะ ก็มาหาสัตว์แดงกันนะ แล้วก็อีกจุดนึงเนี่ยที่น่าเอาไปลงเนี่ยก็คือพวกขนนกใบใหญ่นะครับ ขนนกใบใหญ่เนี่ยจะให้ดูนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ขนนกใบใหญ่นะฮะ นี่ครับ มันเป็นของร้านเบอร์รี่นะเนี่ย ที่เป็นขนนกใบใหญ่อย่างนี้นะครับ ก็ราคา หกสิบ นะ ราคา หกสิบ เบอร์รี่ หรือ หกสิบ เหรียญแมวนะ ตรงนี้ก็น่าสนใจแล้วครับ ก็อีกอันนึงเลยนะฮะ ก็คือตอนเลเวล ห้าสิบ นะครับ อ่า เลเวลบอสโลก ไอ้เลเวลโลกเนี่ย ห้าสิบ นะครับ ก็สามารถที่จะไปสุ่มตู้การ์ดได้นะครับ ซึ่งเหรียญแมวเนี่ยเอาไปสุ่มตู้การ์ดกันเยอะมากๆนะครับสำหรับคนที่เขาใส่ไปนะ โอเคนะฮะ ถัดไปนะครับ เรามาดูกันในส่วนของเพชรฟ้ากันบ้างนะครับ ในส่วนของเพชรฟ้าเนี่ย ถามว่าเอาไปทำอะไรดีนะครับผม เพชรฟ้าเหรอนะครับผม เพชรฟ้าเนี่ยถ้าเป็นถ้าเป็นผมนะนะครับผม ก็หลักๆนะเพชรฟ้าเนี่ยนะครับ ผมจะเอาไปซื้อนี่ครับกล่องขนนกนะฮะ กล่องขนนกนะ นี่ผมว่าคุ้มนะ มันลดราคาด้วยนะครับ สังเกตนะ หลักๆนะให้เราซื้อพวกไอเทมที่มันลดลดเปอร์เซ็นต์ก่อน ลดราคาก่อนนะฮะ มันจะคุ้มค่านะครับ แล้วก็มาซื้อพวกใบนะครับ เนี่ยขนนกที่เป็นใบ สามสิบ เพชรนะครับ สามสิบ diamond เนี่ยนะฮะ ก็สามารถที่จะซื้อได้เช่นกัน แล้วก็พวก ตั๋วสุ่มกาชาก็ได้นะครับผม สุ่มกาชานะ แล้วก็พวกในส่วนของ Wish Ticket อะไรพวกนี้ได้นะ ก็สามารถซื้อได้เช่นกัน เนี่ย ตั๋วสุ่มสัตว์นะครับ ก็ซื้อไปได้นะครับ แล้วก็อีกอันนึง อีกอันนึงนะครับ มันเป็นกล่องนี้นะ นี่ครับผม อ่า เนี่ย นะครับ อาร์คเฮม นะครับ ตรงนี้นะ ก็มาซื้อได้กล่องนี้โคตรคุ้ม แต่ว่าเราต้องผ่าน dungeon ก่อนนะครับ ตามชั้นต่างๆ มันถึงจะปลดล็อกไปเรื่อยๆนะ ถ้าเกิดยังไม่ผ่านก็ซื้อไม่ได้นะครับผม ส่วนเงิน Zeny เนี่ยนะครับ ที่เขานิยมกันเลยก็คือนี่ครับ เอาไปซื้อการ์ดนะครับผม เนี่ยที่เขานิยมกันเลยก็คือซื้อการ์ดนะครับ เอาเงิน Zeny มาซื้อการ์ดนะครับผม อันนี้เหมาะที่สุดแล้วนะครับผม อย่างเดียวเลยที่น่าสนใจนะครับ อ่า อย่าเพิ่งเอาไปลงเกี่ยวกับอุปกรณ์ตีบวกนะ พวกอุปกรณ์ตีบวกยังไม่ต้อง ยังไม่ต้องเอาไปลงนะฮะ เอาลงการ์ดก่อนละกันนะครับ มันก็จะมีการ์ดเนี่ยหายากนะครับ เนี่ยพวกการ์ดโกลบงโกบินนะครับ ราคาค่อนข้างดีนะครับ ซื้อและขายตรงนี้เลยนะ เป็นเงิน Zeny นะครับ ก็เอามาลงที่การ์ดจะดีกว่านะครับ ต่อมาครับสกุลเงิน Eden Coin นะครับผม Eden Coin หลักๆครับ มันก็เอาไปใช้อัปเกรดตัวละครนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ enchant ต่างๆนะครับนะครับ การออฟแมวนะครับ อย่างเงี้ย enchant มันก็จะเสียในส่วนของ Eden Coin นะ ในการอัพด้วยนะครับผม แล้วก็ออฟแมวเนี่ยจะใช้เยอะมากๆนะครับผมนะตรงนี้นะอ่ะโอเคนั่นก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ รายละเอียดของสกุลเงินในเกม Ragnarok Origin นะครับ ก็มีอยู่ด้วยกัน สี่ สกุลเงินเนาะ ก็หวังว่าทุกคนจะเอาไป ใช้จ่ายกันอย่าง ถูกต้องนะครับผมแล้วก็คุ้มค่าที่สุดนะครับให้ตัวละครเราเก่งยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมอ่ะโอเคนะครับผมก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะสำหรับคลิปในวันนี้ ถ้าท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เจ้า Plern Zone นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันนะแล้วก็มีกระดิ่งมาแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆใหม่คลิปหน้าผม see you again สวัสดีครับ